ช่วงโควิดเนี่ยเราก็อาจจะมีการรณรงค์กันน้อยลงแล้วก็สนใจกับโควิดซะเป็นส่วนใหญ่เป็นพฤติกรรมทางเพศที่มีการเปลี่ยนแปลงไปในยุคสังคมปัจจุบันเรื่องของการมี one night stand เรื่องของการมีคู่หลายคนโดยที่ไม่ได้มีคู่ประจำรวมถึงการไม่ป้องกัน
ขอต้อนรับเข้าสู่ HEADLINE ขีดเส้นใต้ประเด็นใหญ่วันนี้อยู่กับผมจอมพลดาวสุโขนะครับวันนี้จะชวนคุยถึงประเด็นสังคมที่เป็นกระแสข่าวที่เกิดขึ้นเอาเข้าจริงเกิดขึ้นในช่วงเดือน2เดือนที่ผ่านมามีการพูดถึงมากขึ้นเรื่อยๆเกี่ยวกับการระบาดที่เป็นโรคระบาดเป็นโรคติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์มีการพูดถึงจำนวนผู้ป่วยซิฟิลิสมีการพูดถึงสถานการณ์การระบาดที่เพิ่มสูงขึ้น ในหลายๆจังหวัด คำถามก็คือภาพรวมของสถานการณ์นี้เป็นอย่างไรความกังวลของสถานการณ์นี้ มันเพิ่มสูงขึ้นหรือมันมีอยู่แล้วสิ่งที่ถ้าพูดตรงๆก็คือปัญหาของสถานการณ์นี้คืออะไรนะครับวันนี้ชวนพูดคุยกับศาสตราจารย์แพทย์หญิงศศิโสภินเกียรติบูรณกุลท่านเป็นเลขาธิการสมาคมโรคเอดส์แห่งประเทศไทยและท่านยังเป็นอุปนายกสมาคมโรคติดเชื้อแห่งประเทศไทยอาจารย์หมอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
คุณหมอขอบคุณมากเลยนะครับที่ให้เกียรติกับสำนักข่าว Today ครับ
ยินดีค่ะ
เพราะว่าทีมข่าวคุยกันครับคุณหมอว่ามันมีช่วงนี้มันมีข่าว 2-3 ข่าวแล้วก็เป็นกระแสมาเรื่อยๆและดูเหมือนว่ากระทรวงสาธารณสุขก็ดูจะรับลูกเหมือนกันเกี่ยวกับ
ค่ะ
โรคติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์
ค่ะ
แต่ว่าก่อนที่จะไปเรื่องนั้นเนี่ยผมคิดว่าอาจจะเริ่มต้นด้วยการปูพื้นตั้งแต่แรกเลยดีกว่าครับว่า
ได้ ได้ค่ะ
โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เนี่ย
ค่ะ
คืออะไรคือ
ค่ะ
ผมเนี่ยก็ได้ยินซิฟิลิสเอดส์หนองใน
ค่ะ
เอดส์ก็มี HIV บางคนก็บอกให้เรียก
ค่ะค่ะ
HIV บางคนบอกเรียกเอดส์
ค่ะ
ขอเริ่มต้นใหม่
ได้ได้ค่ะก็จริงๆแล้วคำว่าโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะคะถ้าตามนิยามหรือความหมายก็จริงแล้วก็ตรงไปตรงมาคือโรคที่ติดต่อมาทางเพศสัมพันธ์นะคะอันนี้ก็ตรงไปตรงมาแต่ถามว่าทางเพศสัมพันธ์จริงๆเนี่ยถ้าจะให้ขยายความจริงบางทีเราก็นึกว่าเอ๊ะทางเพศสัมพันธ์ทางช่องคลอดเท่านั้นแต่จริงๆแล้วก็ยังมีเพศสัมพันธ์ทางทวารหนัก ทางช่องปากเช่นการทำ oral sex อันนี้ก็เป็นทั้ง3ทางเนี่ยก็สามารถทำให้ติดโรคหรือมีโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้นะคะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์มีเยอะเยอะแยะมากมายหลายโรคนะคะมีตั้งแต่แบคทีเรียไวรัสเชื้อราอะไรก็ได้นะคะแต่ว่าที่เรา ได้ยินหลักๆก็อาจจะเป็น HIV นะคะ ซิฟิลิสหนองในหนองในจริงมีหนองในแท้หนองในเทียมเริมเอง
ครับ
ก็ได้หรือ HPV ที่เราอาจจะเคยได้ยินนะคะจริงๆก็มีหลายโรคที่ทำให้เกิด เป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้
ครับ
นะคะ
ในเชิงภาพใหญ่สุดๆของมันเลยครับคือโรคติดต่อเนี่ยเราก็ได้ยินเนาะโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ที่เราจะคุยวันนี้โรคติดต่อทางการหายใจทางสัมผัสอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะค่ะ
ความเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์มันน่ากลัวกว่าโรคติดต่อทางอื่นยังไงครับ
จริงๆถ้าถามว่าการติดต่อคงไม่ได้น่ากลัวถูกไหมเพราะว่ามันก็ต้องเพศสัมพันธ์เท่านั้นมันต้องใกล้ชิดหรือมี
ครับ
activity ที่จำเพาะถูกไหมคะเมื่อเทียบกับโรคติดต่อทางระบบทางเดินหายใจซึ่งมันง่ายกว่าใช่ไหมเราโดนไอจามเรา
ครับ อืม
อยู่ด้วยกันแบบเนี้ยไอจามคนนึงเป็นเราก็อาจจะติดแล้วซึ่งถ้าดูการติดต่อแล้วการติดต่อของโรคติดต่อที่ไปทางระบบทางเดินหายใจจริงๆมันง่ายกว่าเยอะ
ครับ
แต่ถ้าช่องทางทางเพศสัมพันธ์จริงๆมันจำเพาะมันต้องมี activity ที่จำเพาะถูกไหมมันถึงจะติดเพราะฉะนั้นการติดต่อ มันไม่ได้ง่ายกว่า แต่ถามว่าความน่ากลัวของมันคือแล้วแต่โรคนะคะเพราะฉะนั้นถามว่าในบรรดาโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ทั้งหมดเนี่ยถ้าเราพูดถึงความน่ากลัวจริงๆก็อาจจะเป็น HIV หรือว่าโรคเอดส์นะคะนั้นถ้าเราย้อนไปนิดนึงก่อนว่า HIV กับโรคเอดส์ทำไมถึงน่ากลัวนะถ้าเราพูดถึง HIV HIV คือชื่อไวรัส
ครับ
เราพูดว่าติดเชื้อ HIV แต่ถ้าเราพูดถึงว่าเอดส์เนี่ยเอดส์จะเป็นหมายถึงระยะท้ายของการติดเชื้อ HIV ซึ่งเราจะหมายถึงว่าเป็นระยะที่แย่ละร่างกายทรุดโทรมนะภูมิคุ้มกันบกพร่องมีโรคติดเชื้อฉวยโอกาสเพราะฉะนั้น HIV คือชื่อเชื้อไวรัส ถ้าเราพูดคือติดเชื้อ HIV แต่ถ้าเราพูดโรคเอดส์หรือระยะเอดส์ก็คือเป็นระยะท้ายของโรคอันนี้คือความแตกต่างระหว่าง HIV กับเอดส์นะคะเพราะฉะนั้นถ้าโดยความเห็นส่วนตัวคิดว่า
ครับ
โรคเอดส์น่าจะเป็นโรคหรือการติดเชื้อ HIV น่าจะเป็นอะไรที่อันตรายหรือดูน่ากลัวที่สุดเพราะว่ามันทำให้ภูมิคุ้มกันระบบพร่องแล้วทำให้เราเกิดโรคติดเชื้อฉวยโอกาสและเสียชีวิตได้นะคะเช่น เสียชีวิตจากโรคติดเชื้อฉวยโอกาสนี่แหละเช่นวัณโรคเราจะเคยได้ยินวัณโรคนะคะหรือว่าเชื้อราขึ้นสมองเชื้อราลงปอดอันนี้แหละเป็นสิ่งที่ทำให้เอดส์คนเป็นเอดส์เสียชีวิตหรือว่าติดเชื้อ
ครับ
HIV เสียชีวิตเมื่อเทียบกับโรคอื่นๆที่อาจจะไม่ได้ถึงเสียชีวิตแหละแต่ว่ามันทำให้มีการอาจจะมีผลข้างเคียงที่ตามมาได้นะบางคนอาจจะไม่ทราบเช่นบางทีโรคหนองในแท้หรือหนองในเทียมเนี่ยบางทีอาจจะทำให้ปวดท้องเรื้อรังได้ในผู้หญิงหรือทำให้มีภาวะมีบุตรยาก
ครับ
ก็ได้นะแต่ว่าไม่ค่อยเสียชีวิตฉะนั้นทำให้พวกเราก็อาจจะไม่ได้กังวลหรือว่าไม่ได้กลัวกับโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เท่าไหร่นะคะ
ครับทีนี้กลับมาสถานการณ์ล่าสุดครับคุณหมอ ในฐานะคนติดตามข่าวซึ่งอาจจะรู้ไม่รู้ต้องขอความรู้คุณหมอนะครับคือมีการพูดถึงการระบาดของซิฟิลิส ผมได้ยินเรื่องหนองใน มันเกิดปรากฏการณ์อะไรหรือเปล่าครับที่ทำให้การติดเชื้อมันสูงขึ้นหรือเปล่าในตอนนี้
คือจริงๆถามว่าในประเทศไทยเองเราก็มีการ จัดระบบหรือมีการเก็บตัวเลขอยู่นะคะจริงๆแล้วที่น่าจะเป็นระบบมากเลยคืออาจจะเป็น HIV นะคะจริงแล้วประเด็นก็คือ HIV จริงๆตอนนี้เรามีตัวเลขสะสมของผู้ติดเชื้อ HIV อยู่ประมาณสัก หลายแสนรายนะ 3-4 แสนรายจนถึงเกือบๆ 500,000 รายนะคะแล้วก็มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยจริงๆเขาอยากได้เป็นเลขประมาณหลักพันแต่ว่าตอนนี้อาจจะได้ยินข่าวว่าในปีที่ผ่านมาอาจจะมีผู้ติดเชื้อรายใหม่ระดับเป็นหมื่นนะคะซึ่งจริงแล้วเนี่ยถามว่ามันก็มีตัวเลขของมันอยู่แล้วนะคะ ในส่วนของ HIV เองหรือหนองในเองจริงๆเนี่ยก็มีการติดตามตัวเลขอยู่แต่ปัญหาคือตัวเลขเหล่านี้มันได้มาจากไหน นะบางทีก็คือมันคือเป็นการรายงานเข้าไปเพราะฉะนั้น1การวินิจฉัยได้ถูกต้องหรือเปล่า
อืม ครับ
มีการรายงานเข้าไปหรือเปล่าเพราะจริงๆถามว่า ถ้าเคสหนึ่งไปที่คลินิก เราก็อาจจะไม่ได้รายงาน
ครับ
เคสจริงๆมันมีแหละแต่ว่ามันเยอะไหมเท่าไหร่กันแน่ใช่ไหมคะตัวเลขจริงๆอาจจะเยอะกว่านี้ก็ได้แต่ส่วนหนึ่งไม่ได้รายงานหรือส่วนหนึ่ง
อืม ครับ
ไม่ได้รับการวินิจฉัยส่วนหนึ่งอาจจะเป็นแล้วก็ไม่ได้มีอาการไม่ได้ไปพบแพทย์เพราะฉะนั้นเคสจริงๆอาจจะเยอะกว่านี้
ครับ
แต่ว่าเราในภาพรวมเนี่ย เคสก็คือมันก็เยอะขึ้นนะคะในช่วงหลังๆนี้นะคะ
ซึ่งก็หมายรวมถึงซิฟิลิสหนองในที่มันมีเก็บข้อมูลมากขึ้นด้วย
ใช่
บอก ความเยอะขึ้นของมันเนี่ย มันเกิดจากอะไรเหรอครับ
ก็จริงๆแล้วอาจจะเกิดได้ทั้งจากหลายๆส่วนนะคะส่วนหนึ่งก็คืออาจจะคิดว่าช่วงโควิดเนี่ยเราก็อาจจะ มีการรณรงค์กันน้อยลงแล้วก็สนใจกับโควิดซะเป็นส่วนใหญ่นะคะก็ทำให้การรณรงค์ในส่วนของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เนี่ยก็อาจจะลดลงไปนะคะส่วนที่2คืออาจจะเป็นเรื่องของความรู้ความเข้าใจนะคะในส่วนของสำหรับประชาชนทั่วไปที่เราอาจจะไม่คิดว่าโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะเป็นปัญหา ได้นะคะแล้วก็โรคมันเป็นยังไงเหรอเราต้องเข้าไปสู่กระบวนการรักษายังไงอาการเป็นยังไงอย่างเงี้ยทำให้ประชาชนเองก็อาจจะไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับโรคนี้เท่าไหร่นะคะแล้วก็อันดับที่3คืออาจจะเป็นในส่วนของ เราก็อาจจะไม่ได้ตระหนักรู้เท่าไหร่นะคะก็ทำให้มันเกิดการป้องกันที่ อย่างเต็มไม่ได้อย่างเต็มที่
อืม
คืออาจจะรู้เรื่องโรคแหละโรคนี้มีแต่เอ๊ะป้องกันยังไง
ครับ
เราควรจะป้องกันไหมนะคะเราควรไม่อยากให้คนอื่นติดหรือเปล่าเพราะฉะนั้นการป้องกันที่หย่อนยานลงรวมถึงการใช้ถุงยางอนามัยที่ลดลงเนี่ยก็ทำให้ จำนวนเคสมันเยอะขึ้นนะคะเพราะอย่างเวลาที่หมอดูคนไข้ที่มาตรวจเนี่ยพอหนองในคนไข้มาด้วยหนองในก็รู้เลยว่าไม่ใส่ถุงยาง นะเพราะว่าการป้องกันที่ดีที่สุดคือการใส่ถุงยางอนามัยนะคะในการป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์พวกนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นซิฟิลิสเองเริมหรือว่าหนองในแต่ว่า HIV อาจจะมีการป้องกันที่เพิ่มเติมขึ้นมาเช่นเราอาจจะได้ยินเรื่องของการใช้ยา PrEP
ครับ
PEP อะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นอะไรเครื่องมือที่เพิ่มไปจาก ในส่วนของถุงยางแต่ว่าโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เองเนี่ยถุงยางยังเป็นอันดับหนึ่งในการที่เราอยากจะแนะนำในการที่จะป้องกันเพราะนั้นแน่นอน การที่คุณใช้ถุงยางลดลงเนี่ยในส่วนของปัจจุบันที่มี คล้ายๆกับว่ารูปแบบทางเพศที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะเรามีแอปหาคู่
ครับ
เรามี บางทีเรื่องของการที่มีเพศสัมพันธ์ที่ one night stand ที่เยอะขึ้นเราไม่ได้สนใจคู่ของเรามากขึ้นเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีอย่างเราถามอย่างที่หมอถามคนไข้อย่างเงี้ย เพราะว่าบางทีในโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เนี่ยเราต้องแนะนำให้คู่รักษาด้วย
ครับ
เราก็บอกตามมาได้ไหมบอกไม่รู้ครับ
อา
เป็นใครไม่รู้คือบางทีเขาก็ไม่มีเพศสัมพันธ์โดยที่ไม่รู้ว่าคนนั้นคือใครยังไงหรือเขาอาจจะไม่อยากตามอันนี้คือเป็นพฤติกรรมทางเพศที่มีการเปลี่ยนแปลงไปในยุคสังคมปัจจุบันเรื่องของการมี one night stand เรื่องของการมีคู่หลายคนโดยที่ไม่ได้มีคู่ประจำ
ครับ
รวมถึงการไม่ป้องกัน รวมถึงสื่อสังคมต่างๆรวมถึงการใช้ chemsex chemsex คือการใช้ ยาเสพติดหรือสารกระตุ้นบางอย่างระหว่างการมีเพศสัมพันธ์เพื่อให้มีอารมณ์ที่ สนุกสนานมากขึ้นการใช้สารเสพติดหรือว่ายากระตุ้นพวกนี้ ซึ่งเราไม่นับว่าเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะอันนี้ก็หาซื้อกันไปแต่ว่ามันก็ทำให้การหย่อนยานในการควบคุมอารมณ์หรือการป้องกันตนเองที่ลดลงนะคะเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้ในหลายๆประการก็ทำให้ เรามีการป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ที่ลดลงแล้วก็ทำให้มันเกิดเคสที่ขึ้นมาแล้วก็เกิดการติดต่อไปเรื่อยๆ
ครับ ผมขออนุญาตลงรายละเอียดตรงนี้เพิ่มเติมนิดนึงนะครับแต่ว่าอยากคุยกับทุกคนก่อนนะครับนี่เราพูดถึง โรคที่เกิดขึ้นสุขภาพสุขภาวะนะครับเรื่องรสนิยมเราไม่แตะ
ใช่
เรื่องรสนิยมว่ากันไปแต่ว่าอันนี้เราพูดถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเรากำลังจับตาว่าเอ๊ะโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์มีมากขึ้นอย่างไรแล้วที่มาที่ไปมันเป็นอย่างไรกันแน่เพื่อให้ทุกคนเข้าใจกันนะครับทีนี้ ต้องเกริ่นไว้ก่อนเพราะอยากจะถามคุณหมอเกี่ยวกับเคสที่คุณหมออาจจะพอช่วยลงรายละเอียดได้ครับว่า
ค่ะ
มันพอมีตัวอย่างไหมครับว่าเนี่ยแหละคือสิ่งที่อาจจะเป็นความน่ากังวลในมุมมองของแพทย์ที่มองกลับไปเมื่อเจอคนไข้จริงๆเมื่อสักครู่คุณหมอบอกแล้วว่าเจอคนไข้คนไข้ไม่ตามต่อให้ว่าคู่เป็นใครอะไรต่างๆพอจะมี เคสตัวอย่างเพิ่มเติมเพื่อให้คนเห็นภาพมากขึ้นไหมครับ
ก็อย่างที่เรียนไปแล้วคือเวลาเราเจอเคสหรือเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์น่ะเราก็อยากจะซักถามถึงคู่ด้วยเราต้องถามว่าคู่เป็นใครถ้าเป็นคู่ประจำก็ตามมาเพราะว่าก็จะได้รักษากันทั้งคู่เพราะว่าถ้าคุณไม่รักษา คู่คือคนใดคนหนึ่งแหละก็อาจจะเป็นคนถ่ายทอดซึ่งกันและกันถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็อยากจะให้จบเคสไปถ้าคุณมีคู่ประจำอันนี้ไม่ยากนะคะแต่อย่างที่บอกไปก็คือบางทีไม่สามารถตามคู่ได้เพราะฉะนั้นคนคนนั้นน่ะถ้าเขาเป็นเคส
ครับ
ที่เป็นคนแพร่เชื้อจริงเขาก็จะแพร่เชื้อต่อไปแต่ในขณะที่เขายังมีเชื้ออยู่ในสังคมอยู่ในชุมชนตรงนั้นในกลุ่มเขานะเพื่อทำให้เคสมันก็ไม่ลดเคสมันก็มีเรื่อยๆนะคะกับอีกอันนึงก็คือโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เนี่ย
ครับ อืม
ถ้าไม่นับ HIV นะส่วนใหญ่ก็คือเป็นแล้วอ่ะมารักษากันก็หาย
ครับ
แต่หมอก็จะบอกว่าเป็นแล้วเป็นอีกนะ ถ้าคุณไม่ป้องกันเพราะว่ามันเป็นแล้วไม่ได้มีภูมิเพราะนั้นถ้าคุณไม่ป้องกันคุณก็จะกลับมาอีกเพราะนั้นก็จะเป็นประเด็นว่าเราก็อาจเจอเคสซ้ำแล้วซ้ำอีกเคสเดิมที่ก็อาจจะกลับมาอีกได้นะคะ
ครับ เรื่อง รสนิยมเนี่ยมีผลมากน้อยแค่ไหนครับผมย้ำอีกครั้งนะครับผมก็ไม่อยากให้มันเป็นดราม่าอะไรเพราะเรากำลังพูดเรื่องสุขภาพแต่สุขภาพกับรสนิยมกำลังจะมาเชื่อมกันแล้ว
ค่ะ ใช่ ใช่ใช่
ผมขออนุญาตถามตรงๆครับเรื่องรสนิยม
ใช่ก็คือ จริงๆก็คือเข้าใจว่า เพราะตัวเองก็อยู่กับคนไข้กลุ่มนี้มา หลายสิบปีนะตั้งแต่จบมาก็อยู่คนไข้กลุ่มนี้คือจริงก็เข้าใจในรสนิยมซึ่งก็เข้าใจเขาว่าบางทีมันก็จะสนุกกว่าบางทีมันก็จะมีรสนิยมมีความสนุกสนานกว่ามีการเข้าถึงอารมณ์ที่ดีกว่าแต่ว่า ก็เข้าใจว่าการใช้ถุงยางเนี่ยอาจจะเกิดอุปสรรคอันหนึ่งในการที่อาจจะทำให้เขาไม่สนุกสนานกับ กิจกรรมตรงนั้นนะคะเพราะนั้นคือแต่จริงๆเราในฐานะที่เป็นแพทย์เราก็ยังอยากจะแนะนำว่าถุงยางอนามัยก็ยังเป็นสิ่งที่ป้องกันได้ดีที่สุดนะคะแต่ก็เข้าใจแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยเราก็จะมีเครื่องมือที่พยายามจะเสริมในส่วนของการป้องกันนี้เช่นถ้าเป็น
ครับ
HIV เนี่ยถ้าคุณไม่ใส่ถุงยางโอเคเรามี PrEP เรามี PEP อันนี้ในส่วนของ
ครับ
HIV นะคะเรามีเครื่องมือที่ดีมากเลยสำหรับ PrEP เอง PrEP คืออะไรอันนี้ให้พูดเลยเนาะ
พูดเลยครับ
PrEP ก็คือจะเป็นยาการใช้ยา HIV นี่แหละมาใช้ในการป้องกันสำหรับคนที่ยังไม่เป็นนะ PrEP ก็คือมีรอเรือนะ PREP เพราะฉะนั้นถ้าคุณยังไม่เป็น HIV ตอนนี้เรามีทั้งยากินแล้วก็มีทั้งยาฉีดด้วย
ครับ
คุณก็กินไปหรือฉีดไป เพื่อป้องกันไม่ให้เป็น HIV นะคะแล้วก็ อันเนี้ยประสิทธิภาพดีมาก 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะหรือบางทีเราก็บอกเอ๊ะเราก็ไม่ได้อยากกินทุกวันเราก็ไม่ได้อยากฉีดเนี่ย เราก็จะมีแบบ PEP คือไม่มีรอเรือ PEP เช่นถุงยางแตกวันนี้ไม่มั่นใจ เราก็มีกินแบบ28วัน
ครับ
แล้วก็จบเคสไปนะคะหรือเรามีแบบกินแบบ on demand ด้วย
อืม
เช่นบางคนคู่อยู่ไม่ประจำคู่เจอไม่บ่อยอย่างเงี้ยเราก็จะมี PrEP แบบ on demand นะคะซึ่ง
อืม
ก็จะมีสูตรของมันอยู่นะหรือใครติดสนใจก็ถามมาได้นะคะเช่น211อะไรเงี้ยซึ่งเขาก็จะรู้เพราะฉะนั้นในส่วน HIV ในส่วนของหมอเองไม่ค่อยกังวลมากเพราะเรามีเครื่องมืออื่นที่เสริมในการที่จะป้องกัน HIV ไม่ว่าจะเป็น PrEP หรือ PEP มีทั้งฉีด แล้วก็กินด้วยที่เป็นยานะคะ อันนี้คือจะป้องกัน HIV ได้ประสิทธิภาพดีมากนะคะแต่ว่าในส่วนของโรคอื่นๆเช่นอาจจะเป็นเริมเองหรือว่า หนองในเนี่ยจริงๆเริ่มมีการศึกษาแล้วว่ามันจะมียากินอีกตัวนึงที่เราเรียกว่าด็อกซี่ไซคลินนะบางคนอาจจะได้ยินแล้วว่า doxy PrEP
ครับ
หลักการคล้ายๆกันคือสมมติว่าไปมีเพศสัมพันธ์มาแล้วเอ๊ะไม่แน่ใจเอ๊ะเราจะติดหนองในไหม นะก็จะมียากิน2เม็ด
อืม
เพื่อจะป้องกันไม่ให้เราเป็นอันนี้ก็เป็นอีกเครื่องมือหนึ่งที่เสริมนะคะแต่ว่าแน่นอนการใช้ยาพวกนี้ถ้าเราใช้บ่อยๆมันก็มีผลข้างเคียงหรือการเราใช้บ่อยๆก็จะเกิดปัญหาเรื่องของการดื้อยา
ครับ
ที่ตามมาเพราะมันเป็นยาปฏิชีวนะนะคะจริงๆแล้วมันก็มีเครื่องมือเสริมอยู่ที่เรา คิดว่าจะเสริมในการป้องกันเช่นเราอาจจะพลาดถุงยางแตกหรือไม่ได้ใช้ถุงยางแต่ว่ายังไงเองในกลุ่มเนี้ยถุงก็ยังอยากเน้นย้ำว่าถุงยางเองก็ยังเป็นเครื่องมือที่ มีประสิทธิภาพในการป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะคะ
ครับ ขอเจาะเรื่องถุงยางครับผมเคยคุยกับอาจารย์มีชัยฤชุพันธ์ ซึ่งเป็นต้นตำรับ
ของถุงยางเลย
ของถุงยางเลยแต่ว่าผมเข้าใจว่าในยุคนั้นที่อาจารย์มีชัยรณรงค์เป็นเรื่องของการ
ใช่ HIV เป็นหลัก
HIV แล้วก็
ณช่วงแรกๆใช่ๆคือการไม่อยากท้อง
บุตร การมีลูกใช่ไหมครับ อ่า
หรือว่าท้อง
ก็ การวางแผนครอบครัว
อะไรประมาณนั้นณช่วงนั้น
แสดงว่าจากวันนั้นที่เริ่มรณรงค์การใช้ถุงยางซึ่งคนไทยก็เริ่มรู้จักถุงยางตอนนั้นมาจนถึงวันนี้ ความคิดของคนกับการใช้ถุงยางมันเปลี่ยนไปเหรอครับคุณหมอ
ก็อาจจะเปลี่ยนไปในยุคนั้นเนี่ยเรามีอาจจะเคยถ้าใครเกิดในยุคนั้นทันนะก็คืออาจจะได้ยินคอนดอม 100% เป็นแคมเปญเลยก็คือเราต้องคอนดอมตลอดเพื่อเรื่องของคุมกำเนิดด้วยแล้วก็
ครับ
HIV ทำให้ณจุดนั้นเนี่ยเรา control HIV ได้นะคะเราเคยมีเปอร์เซ็นต์ของการเกิดเคส HIV ในช่วงยุคแรกๆเนี่ยไปจนถึง 4-5% นะปัจจุบันก็คือเราเหลือประมาณน้อยกว่า 1% นะคะเพราะฉะนั้นในยุคนั้นเนี่ยถุงยางช่วยเราได้จริงๆในช่วงของการควบคุมเคส
ครับ
HIV รายใหม่นะซึ่งถือว่าตอนนั้นเป็นยุคของการระบาดค่อนข้างมากนะคะแต่ปัจจุบันอย่างที่บอกไปก็คือบางคนก็อาจจะคิดว่าถุงยางเองก็คือเรื่องของพฤติกรรมทางเพศที่เปลี่ยนแปลงไปหรือว่าไม่ความไม่เชื่อในถุงยางถามว่าถุงยางมา 100% ไหมก็ไม่อะแต่ว่ามันก็ช่วยเราระดับที่เยอะระดับหนึ่งนะคะแล้วก็ในปัจจุบันก็คือ ถุงยางเองก็มีน่าจะมีประสิทธิภาพที่ดีกว่าแต่ก่อนมีความหลากหลายมากขึ้นเราอาจจะเห็นว่ามีรูปแบบที่หลากหลายก็น่าจะมีทางเลือกมากขึ้นเมื่อเทียบกับสมัยก่อน
ครับ
นะคะ
จากข่าวล่าสุดที่ออกมามันมีอีกประเด็นหนึ่งที่แฝงมาคือเขาดูเหมือนจะเน้นกลุ่มเป้าหมายที่เป็นวัยรุ่นนะครับหมอเท่าที่คุณหมอเห็นเคสหรือว่าติดตามมาเนี่ย
ค่ะ
การติดเชื้อที่เชื่อมโยงกับวัยรุ่นเนี่ยมันมีเหตุปัจจัยมาจากอะไรที่ น่ากังวลไหมครับ
ก็ต้องออกตัวก่อนว่าจริงๆแล้วตัวเองเป็นหมอผู้ใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นหมอไปเด็กวัยรุ่นเองถ้าอายุน้อยๆหน่อยอาจจะไปหาหมอเด็กมากกว่านะคะแต่ว่าถามว่าตัวเองก็จะดูเคสตั้งแต่18ขึ้นไปนะคะถามว่าเด็กวัยรุ่นเองก็อาจจะมีเรื่องของ มีเพศสัมพันธ์ที่เร็วกว่ากำหนดเร็วกว่าแต่ก่อนเมื่อเทียบกับเด็กยุคก่อนอะไรเงี้ยนะคะรวมถึงการป้องกันตัวเองด้วยแล้วก็เราอาจจะเคยได้ยินเรื่องของเอ๊ะเราจะไป สอนเพศศึกษากันในโรงเรียนกันเมื่อไหร่ดีซึ่งตัวเองก็ไม่ได้ตามนะว่าตอนเนี้ย
ครับ
ไปสอนกันตรงชั้นไหนแล้วแล้วก็สอนกันแค่ไหนนะคะคือตรงเนี้ยก็มีคนพูดถึงระดับหนึ่งว่าเอ๊ะเราต้องไปสอนเรื่อง การป้องกันไหมหรือโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เนี่ยไหมให้กับเด็กมัธยมหรือเปล่าซึ่งคือเป็นจุดที่เริ่มต้นที่เขาอาจจะมีเพศสัมพันธ์ ก่อนที่เรารู้ว่าเอ๊ะเขาควรจะเป็นจุดที่มีแล้วรวมถึงการป้องกันนะคะ
ซึ่งผมแอบประหลาดใจส่วนตัวนะคุณหมอคือโลกสมัยนี้มันไปไกลมากการเปิดกว้างข้อมูลข่าวสารเยอะมากผมเองก็ผ่านวัยรุ่นมาเยอะแล้วครับแต่ว่าก็รู้สึกว่าวัยรุ่นสมัยนี้ก็น่าจะมีความรู้มากกว่าสมัยเราค่อนข้างมากนะ
ค่ะ ก็คิดว่าน่าจะมีในส่วนของถ้าส่วนถ้าเราคิดว่าเขาเข้าโซเชียลมีเดียเยอะขึ้นเขาหาข้อมูลจากเว็บไซต์หรืออะไรซึ่งเขาก็น่าจะหาได้แต่ประเด็นก็คือ เขารู้ไหมว่าจะต้องไปหาอะไรหรือเขารู้ไหมมันมีโรคนี้อยู่
ครับ
คือถ้ารู้ปุ๊บอะไอ้ keyword เข้าไปมันไม่ยากหรอก
ครับ
นะสมมุติว่าจะ key ว่า HIV อย่างเงี้ยก็คงจะไม่ยาก key ซิฟิลิสอย่างเงี้ย
อืม
แต่เขารู้ไหมว่าอันเนี้ยมันมาได้นะ HIV มันทำให้เกิดอะไรซิฟิลิสมันเกิดอะไรหนองในมันเกิดอะไรอย่างเงี้ยเท่านั้นเอง
สถานการณ์ภาพรวมของเมืองไทยตอนนี้มันน่ากังวลแค่ไหนอะ
คือถามว่าเราก็ไม่รู้ตัวเลขจริงๆหรอกนะคะแต่เท่าฐานะที่เราอยู่หน้างานที่เราดูเคสอะเคสมันก็มาเรื่อยๆอยู่แล้วเราเจอเคส HIV รายใหม่เรื่อยๆซิฟิลิสก็มาเรื่อยๆนะคะหนองในก็มาเรื่อยๆเพราะนั้นแสดงว่ามันก็ยังมีการวนเวียนอยู่ในชุมชนอยู่แล้วนะคะนั่นก็คือเราก็อาจจะต้องมีการเก็บข้อมูลจริงจังหรือว่ารณรงค์อย่างจริงจังถ้าเราคิดว่าจะทำให้เคสมันลดลง
แสดงว่า อุปสรรคใหญ่อีกข้อหนึ่งน่าจะเป็นเรื่องความไม่รู้
ด้วย
ของ ความไม่รู้ในเชิงของคนทั่วไปเองแล้วก็ความไม่รู้ในเชิงของก็มาตรการควบคุมโรคว่าโรคมันกระจายไปขนาดไหนแบบนี้
เราต้องมีการเก็บข้อมูลจริงจังเพราะนั้นเราต้องมีการรายงานเคสจริงจังถ้าจะเอาจริงๆนะก็ต้องบังคับว่าถ้าเคสมาถึง ก็ต้องรายงานเราก็ได้รู้จำนวนว่ามันอยู่ตรงไหนบ้าง mapping อยู่ตรงไหนบ้างในส่วนของประเทศตรงไหนเป็นนักเรียนหรืออายุเท่าไหร่เป็นนักเรียนเป็นคนวัยทำงานหรือเป็นคนกลุ่มไหนเพื่อเราจะได้เข้าไปจัดการได้ถูกกลุ่มนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกส่วนหนึ่งก็คือประเทศไทยเราเองอ่ะมีการซื้อยาตามร้านขายยาด้วย นะส่วนหนึ่งที่อยู่ที่หมอเจอก็บอกผมก็ไปซื้อยามาแล้วแหละแต่มันก็หายไปละแต่ยามาตรวจอะไรเงี้ยถ้าถามว่าเคสที่ไปร้านขายยาเรารู้ไหมมันคือนับหนึ่งไหมเราก็ไม่ได้นับถูกไหมคะหรือเคสบางทีคนไข้ส่วนหนึ่งก็อาจจะอาการน้อย ไม่ได้ไปพบแพทย์อะไรเงี้ยนะคะ
ซึ่ง มันเป็นเทรนด์ไหมครับคุณหมอหมายถึงว่า คุณหมออาจจะดูเคสของไทยเป็นหลักแหละแต่ว่าในระดับโลกหรือว่าในภาพใหญ่ที่มัน global จริงๆเนี่ยมันเป็นเทรนด์ไหมครับที่ การมี การพบผู้ป่วยโรคเพศสัมพันธ์หรือว่าการแพร่ระบาดแล้วก็มันยากที่จะรายงานตัวเลขเหลือเกินเนี่ย
ก็มันก็ขึ้นกับระบบสาธารณสุขของแต่ละประเทศนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกคือถ้าอย่าง HIV น่าจะมีองค์กรระดับโลกอยู่แล้วเรียกว่า UNAIDS นะคะซึ่งก็คือเป็นองค์กรที่รณรงค์เรื่อง HIV มาตั้งแต่แรกๆอยู่แล้วเพราะฉะนั้นในภาพรวมของ HIV น่าจะเป็นระบบมากกว่าแล้วก็มีแคมเปญอย่างเป็นระบบเช่นตอนนี้จริงๆเราก็อาจจะมีแคมเปญเช่นในปี 2030 เนี่ยเราต้องยุติเอดส์ให้ได้อย่างเงี้ยเขาก็จะมีการรณรงค์อย่างเป็นทางการแต่ถ้าในส่วนของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เองยังไม่ได้เห็นว่ามี โครงการหรือมีอะไรในระดับโลกที่แบบมีการรณรงค์ในจุดนี้นะคะ
ครับ ในเชิงสังคมครับ เรื่องอะไรที่น่ากังวลที่สุดจากการแพร่ระบาดของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ในมุมของคุณหมอครับ
คือจริงๆถ้าในเรื่องของถ้ามีการแพร่ระบาดจริงๆในวงกว้าง ตอนนี้เราอาจคิดว่าอาจจะเป็นเฉพาะกลุ่มอยู่นะแต่ถ้าเป็นวงกว้างจริงๆมันก็อาจจะมีหลายๆส่วนที่เกี่ยวข้องได้นะไม่ว่าจะเป็นหนึ่งในส่วนของสุขภาพของตัวเองซึ่งบางทีเราก็ต้องรู้ว่าโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เนี่ยไม่ได้ เหมือนไข้หวัด เป็นแล้วกินยาแล้วก็หาย7วัน10วันอย่างเงี้ยบางทีโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เองมันมีผลข้างเคียงหรือว่าผลที่ต่อเนื่องมาระยะยาวยากอันนี้เป็นฐานะที่ส่วนบุคคลนะเช่นถ้า HIV อย่างที่บอกไปแล้วมันโรคติดต่อแทรกซ้อนได้เสียชีวิตได้จากวัณโรคจากเชื้อราขึ้นสมองอันนี้คือคงร้ายแรงสุดนะคะแต่ว่าโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อื่นมันก็ทำให้มีผลที่ตามมาได้เช่นบางคนก็ปัสสาวะแสบขัดบางคนท่อปัสสาวะตีบไปเลยหรือบางคนถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยบางคนก็จะมีตกขาวเรื้อรังมีปวดท้องน้อยเรื้อรังกลายเป็นภาวะมีบุตรยาก อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นหรือซิฟิลิสเองเนี่ยถ้าไม่รักษาบางทีซิฟิลิสมันหายได้เอง
ครับ
ถ้าไม่รักษาในระยะยาวเช่นมันจะไปโผล่อีกที20ปี30ปีบางคนกลายเป็นขึ้นสมอง เป็นเหมือน stroke ได้เป็นเหมือนโรคหลอดเลือดสมองได้หรือบางคนมาด้วยอ่อนแรง ก็คือเข้ากระดูกเข้าไขสันหลังได้เงี้ยคือเราเรียกว่าเป็นภาวะซิฟิลิสเข้าระบบประสาทเนี่ยถามว่าเรารู้ไหมเราอยากซิฟิลิสเราอยากไปให้มันทำลายระบบประสาทเราหรือเปล่าในตอนนี้เราอยากจะยังไม่เห็นแต่ใน20ปี30ปีเราจะกลับมาด้วยสมองเสื่อมเราจะกลับมาด้วยโรคหลอดเลือดสมองที่เป็นจากซิฟิลิสหรือเปล่าอันนี้คือประเด็นแรกคือสุขภาพทั้งในระยะ
อืม ครับ
เร็วๆนี้กับในระยะยาวที่เราอาจจะไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรนะคะอันที่สองคือระบบสาธารณสุขของประเทศก็คือเรา ระบบ30 บาทประกันสังคมซึ่งเราก็รู้ว่ามันฟรีถูกไหมคะ
ครับ
นั้นถ้ามีคนเป็นโรคนี้เยอะๆเกิดโรคระบาดทุกอย่างก็คืองบประมาณที่จะต้องลงไปกับการรักษาโรคเหล่านี้ที่ต้องฟรี
อืม
นะคะอันต่อมาคืออาจจะเป็นระบบ ภาพรวมของประเทศเช่นมีคนเจ็บป่วยเยอะขึ้นมีต้องหยุดงานมีต้องอะไรเศรษฐกิจอะไรทุกอย่างก็ตามมาอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็สุดท้ายคือเรื่องของอาจจะเป็นประเด็นเรื่องของการตีตราหรือว่าสติ๊กมาเช่นปัจจุบันเราก็อาจจะจริงๆถามว่าเรื่องของการตีตราเราก็ดีมากขึ้นละสมัยก่อนโหถ้าใครเป็น HIV หรือว่าเป็นเอดส์นี่ก็ต้อง อย่าได้ไปไหนอะไรเงี้ยก็คืออย่าได้มาทำงานด้วย
ครับ
เพื่อนร่วมงานก็อาจจะรังเกียจซึ่งปัจจุบันเราก็ดีขึ้นมากละเราก็มีการรณรงค์ว่าHIV เราก็สามารถอยู่ร่วมกันได้อะไรนะคะแต่ว่า ถามว่า ถ้าเรามีเพื่อนเป็นซิฟิลิสมาอย่างเงี้ยคนที่เป็นซิฟิลิสจะบอกไหม
ไม่บอก
เราก็ไม่บอกแล้วว่าอุ้ยเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ไปทำอะไรมาอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งก็ยังคิดว่ายังมีการตีตราอยู่ในระดับสังคมนะในส่วนของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เมื่อเทียบกับ เป็นหวัดบอกเป็นหวัดบอกหายไปไหนมา
เป็นว่า
เป็นหนองในอย่างเงี้ยเราบอกเพื่อนเราก็คงไม่ได้บอกเพื่อนว่าเราเป็นหนองในถูกไหมเพราะฉะนั้นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์จริงๆถามว่ามันก็ยังเป็นโรคที่เราก็ไม่ได้อยากบอกใครว่าเราเป็นถูกไหมเราก็อาจจะไปรักษาเงียบๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะเป็นเรื่องของสติ๊กมาหรือว่าการตีตราที่อาจจะยังมีอยู่ในสังคมเพราะฉะนั้นนี่ก็อาจจะเป็นทั้งในเรื่องของสุขภาพ เรื่องของระบบสาธารณสุขของประเทศเรื่องของการตีตรานั้นก็มีหลายๆส่วนที่ มันไม่ใช่แค่โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะมันก็คือมีปัญหาหลายอย่างที่ตามมาเหมือนกัน
ครับ เรื่องหนึ่งที่ผมก็ไม่มีความรู้ครับอาจารย์แต่ว่าก็เห็นในหน้าสื่อก็คือการพูดถึงการติดเชื้อจากแม่สู่ลูก
ค่ะ
อันนี้มีความน่ากังวลแค่ไหนในโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย
ค่ะก็จริงๆแล้วอันนี้ก็อีกประเด็นหนึ่งที่โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เองทำให้บางโรคติด จากแม่ ถ้าแม่เป็น ก็ไปลูกได้ยกตัวอย่าง HIV ก็คือเราก็รณรงค์มานานแล้วนะคะปัจจุบันก็คือ HIV เองเนี่ยถ้า แม่เป็นแล้วไม่รักษาเนี่ยโอกาสลูกติดที่คลอดออกมาเนี่ย 20-30% นะคะแต่ถ้าแม่เป็นแล้วรักษาเช่นแม่มาฝากท้องกินยาอย่างสม่ำเสมอเนี่ยโอกาสที่ลูกจะติดเนี่ยน้อยกว่า
ครับ
2% หรือจริงๆแล้วแทบจะไม่ติดนะคะเพราะนั้นก็คือ HIV เนี่ยเป็นอะไรที่เรามีการศึกษามานานแล้วก็ มีตัวเลขชัดเจน
ครับ
นะแต่ประเด็นก็คือแล้วตอนนี้เคสเด็กที่เกิดมาจาก HIV ก็น้อยลงไปเยอะแล้วเพราะว่าแม่เข้าสู่การวินิจฉัยเพราะว่าถ้าคุณไปฝากท้องเนี่ยแน่นอนคุณจะโดนเจาะ HIV
ครับ
ถ้าคุณเป็นปุ๊บได้กินยาแน่นอนแต่ประเด็นคือเรายังมีเคสที่ไม่ไปฝากท้องเคสที่ไปฝากท้องช้าทำให้เราให้ยาไม่ทัน
ซึ่งมีใช่ไหมครับ
ยังมีอยู่แล้วก็ด้วยเรื่องปัจจัยอะไรก็ตามค่ะนี่ก็เป็นหน้าที่ของกรมอนามัยที่ต้องไป
ครับ
ดูแลเพราะนั้นเราก็ยังมีเคสอยู่ถึงแม้ว่าตอนนี้ลดลงละเรามีเคสเด็กตอนนี้ที่เกิดจากแม่ที่ติดเชื้อ HIV อยู่ประมาณสัก 60-70 รายซึ่งเทียบน้อยกว่าแต่ก่อนนะแต่ก่อนเป็นหลักหลายร้อยซึ่งก็เป็นภาระสังคมที่เราจะต้องดูแลแล้วก็เป็นภาระที่เด็กที่เกิดมาเป็น HIV มันก็ มีเรื่องของสังคมอะไรที่ตามมาอีกนะคะอันนี้ก็
ครับ
HIV จะเป็นอย่างค่อนข้างชัดนะคะซิฟิลิสเองก็มาได้ถ้าแม่เป็นแล้วไม่ได้รักษาลูกเกิดมาเป็นซิฟิลิสตั้งแต่คลอดได้และอาจจะเสียชีวิตได้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะเริมเองถ้าสมมติว่าแม่เป็นเริม ตรงอวัยวะเพศพอดีแล้วคลอดลูกก็เป็นโอกาสที่จะเป็น เริมได้เพราะฉะนั้นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เองก็คือเป็นในแม่ไปลูกได้ด้วย
ครับ ในมุมมองของคุณหมอเท่าที่เห็นสถานการณ์ตอนนี้แล้วคุณหมอก็เมื่อสักครู่คุณหมอก็พูดแล้วแหละครับว่า โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ตอนนี้มันยังดูเป็นลักษณะเฉพาะกลุ่มเฉพาะทาง ขอความเห็นคุณหมอตรงๆครับว่าความเสี่ยงความน่ากังวลของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ ในประเทศไทยมันจะลามถึงขั้นเป็นโรคระบาดไหมครับ
คือจริงแล้วมันก็คือโรคระบาดแหละแต่มันระบาดในเฉพาะกลุ่มถูกไหมมันยังแต่ถามว่าอย่างที่บอกไปแล้วว่าการติดต่อของเพศสัมพันธ์เนี่ยโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นอะไรที่มี activity ที่จำเพาะ มันไม่เหมือนโรคโควิด
ครับ
ไม่เหมือนไข้หวัดใหญ่ คือระบาดทีเป็นแสน อย่างโควิดตอนนี้เคสเป็นแสนหลายแสนอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นอันนั้นคงน่ากลัวกว่าในเรื่องของจำนวนเคสนะคะ แต่ถามว่าโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เองเนี่ย ถึงแม้ว่าตอนนี้เราก็คิดว่าแต่ HIV เองก็เป็นหลักหลายพัน
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นถามว่าถ้าเราจำกัดได้หรือว่าควบคุมได้ก็คงเป็นสิ่งที่ดีแหละ
อืม
นะคะ
แต่ไม่น่าจะเป็นถึงขั้นโรคระบาดใหญ่
ไม่ เพราะว่ามัน ด้วยทางไปด้วยรายติดต่อของมันที่มันคงไม่ได้ไปถึงขนาดนั้นนะคะ
สุดท้ายครับคุณหมอจากที่ผมคุยกับคุณหมอมาทั้งหมดเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมเอ๊ะในใจซึ่งไม่รู้ถูกหรือผิด
ค่ะ
คือหรือเป็นเพราะว่าที่ผ่านมาเรารณรงค์เรื่องโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ดีเกินไปครับทำให้คน ตระหนักตื่นรู้ว่าโอเค อยู่กับคนที่ติดเชื้อได้ต่างๆได้แต่ในมุมกลับ คนก็ไม่กลัวหรือเปล่าครับ
ค่ะ ก็อาจจะมีทั้ง ข้อดีแล้วก็ข้อ ก็ไม่เชิงข้อด้อยเนาะ แต่ว่าอาจจะต้องรู้ว่ามันมีข้อจำกัดอยู่นะ เพราะฉะนั้นอย่าง HIV แน่นอนเราก็ได้ยินการรณรงค์มานานแล้วว่าHIV รักษาได้ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะไม่หายขาดนะคะ เราสามารถอยู่ร่วมกับคนอื่นได้ในสังคมนะคะ แล้วก็มีชีวิตที่ยืนยาวได้ บางทีเราเห็นคนเดินไปเดินมาเราไม่รู้ด้วยซ้ำเขาติดเชื้อ HIV เรื่องขณะนี้เรื่องของประสิทธิภาพของยาที่ดีมาก แล้วก็ยาที่มีผลข้างเคียงที่น้อยมากนะคะแต่ก็อาจจะทำให้เราอีกทางกลับนึงก็ทำให้ประชาชนไม่กลัว คิดว่ามันก็รักษาได้ ติดไปก็ไม่เป็นไรมั้ง
ครับ
แต่จริงก็อยากจะบอกว่าอย่าง HIV เนี่ยก็คือถึงแม้ว่าตอนนี้การรักษาส่วนใหญ่ก็คือการกินยาวันละเม็ดตลอดชีวิตนะคะ ยังไม่หายขาดการหายขาดอยู่ในระดับการวิจัยนะคะ แต่การกินยานั้นก็อาจจะมีผลข้างเคียงระยะยาวก็ได้นะคะเราต้องมาติดตามแพทย์สม่ำเสมอเราคงไม่อยากกินยาทุกวันไปตลอดชีวิตนั้นก็คือเป็นสิ่งที่มันก็ มี สิ่งที่เป็นอุปสรรคอยู่เล็กน้อยนะคะในตรงนั้นเพราะนั้นคือ หรืออย่างซิฟิลิสหรือหนองในเนี่ยบางทีคิดว่าเป็นแล้วก็รักษา นะคะแต่ว่าประเด็นก็คืออย่างที่เรียนไปเมื่อกี้มันก็มีผลข้างเคียงระยะยาวได้บางทีเราอาจจะไม่รู้ตัวไม่ได้รักษาปล่อยไปใน20ปีข้างหน้ากลายเป็นซิฟิลิสขึ้นสมองไปอย่างเงี้ยก็ประมาณนั้นนะคะ
ครับ นี่ก็เป็นประเด็นคือในภาษาข่าวนะครับเรื่องนี้ ถ้าพูดตรงไปตรงมามันเป็นมุมข่าวอยู่พอสมควรนะครับคุณหมอถ้าเทียบกับ สถานการณ์ในไทยสถานการณ์โลกที่มันกำเนิดเกิดขึ้นในปัจจุบันความสนใจของผู้คน เรื่องการเมืองความขัดแย้งเรื่องเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยเรื่องนี้อาจจะตกอยู่ในกรอบอยู่ในมุมของข่าวไปหน่อยแต่ผมคิดว่าวันนี้เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่สำนักข่าว Today แล้วก็ Headline อยากเอาประเด็นนี้ เอากลับมาใกล้ๆกับสายตาของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อให้เห็นภาพครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจากข่าวเล็กๆที่มาจาก การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์อะไรหรือไม่เนี่ยเรามาขยายปมให้มันใหญ่ขึ้นกันว่าเรื่องนี้ตกลงแล้วมันเป็นอะไรกันแน่วันนี้ขอบคุณคุณหมอนะครับ
ค่ะยินดีค่ะ
ทูเดย์นะครับ เป็นอีกวันครับที่เราเอาประเด็นข่าวที่ผมบอกนะครับถ้ายอมรับกันตรงๆเนี่ยเรื่องนี้อาจจะอยู่ในมุมข่าวความสนใจอาจจะน้อยหน่อยสปอตไลท์อาจจะฉายมาไม่ถึงเนี่ยหยิบขึ้นมาให้เห็นภาพกันนะครับและความสำคัญในวันนี้คือการทำความเข้าใจ โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์หลายคนเคยเรียนมาตั้งแต่เด็กหลายคนพอรู้พอทราบแต่วันนี้ปูพื้นให้เห็นภาพ แล้วเอาให้เห็นสถานการณ์แบบปัจจุบัน 2025 ด้วยนะครับและนี่คือ HEADLINE ขีดเส้นใต้ประเด็นใหญ่โดยสำนักข่าว Today ครับเราจะเอาข่าวพวกนี้แหละครับมาต่อยอดมาเสริมมุมมองมามองภาพให้เห็นอนาคตกันแล้วพบกันใหม่ในประเด็นใหญ่ครั้งต่อไปครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.